สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาใส่เบ็ดครับ เบ็ดใหม่อีกแหละสั่งทำทุกปี <laughs> เบ็ด แล้วก็เหยื่อปูครับพี่น้องเบ็ดหนึ่งร้อยคันแล้วก็เหยื่อปู โอ้คือตัวใหญ่เกิน นี่แหละปลาตัวไหนตัวใหญ่ดี <laughs> ปูตัวยังใหญ่ครับพี่น้อง เออผมใช้ หนังยางครับ เนี่ย หนังยางแบบเนี้ยผมซื้อมาสิบห้าบาท เห็นเขา มันอยู่ได้นานครับเห็นเขาทำ อาจจะมีจมน้ำได้ได้ก็ไม่ก็ไม่รู้รัดสักสองรอบ นี่สามอันนี้สามเอาแถมให้ นั่น รัดระวังกล้ามครับก็ขา ขอเบ็ด โชกุนครับเบอร์สิบสาม แข็งดีครับเบ็ดเป็นเบ็ดปลาไหล อ่ะเดี๋ยวก็หนังละหนังยางไว้ครับ ใส่เลย เรื่องช่องนั้นละ อืม อ่า ละประมาณนั้นละ ฝนมาแล้ว ท่ามกลางสายฝนเลย ไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องเกาะกระดองปูครับ เออเกาะ อ่าก็หนังยางเลย ลูกน้อย อืมนั่น ยัง ปูดง่าย อาจจะมีหมายคล้องด้วยครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวไปหมายคล้องด้วยหมายนาด้วยไป Let's go โอ้ก็ตัวใหญ่เกิน มันเลือกไม่ได้ อ่า เราก็กันหนังยางครับ โอ้ขอเบ็ดไม่มีง่างครับ อยู่ที่ อ๋ออยู่ที่ สายเบ็ดนั่นแหละจะขาด เลือกตัวรุ่น ถ้าซ้ำนี่โป้มืออาจจะดีดปู สิบห้าบาทก็ได้ตรงฟาดอย่างหลาย ไปเสียบ อันนี้ใกล้ๆฟังเลย นั่น ลงไม้คลองครับพี่น้องยาวเลย ปลาใหญ่ดีครับในคลองนี่กินแต่ละตัวนี่โอ้โห แบบว่าคลองหน้าไม่แห้งครับปีที่แล้วก็หน้าไม่แห้ง เออในนาเดี๋ยวไปก่อนโอ้ยดูดปูหนีบโอ้โหมันใหญ่เกิน อ่าเล่นใหญ่เลย อ่า ขอกระหนังยางครับพี่น้อง นั่นละ ใส่ไป ตัวใหญ่ดี น้ำลอยบุกยังคัก นี่แหละตรงทางน้ำไหลเลย เออเราคือตุกปักขยง ตัวใหญ่ดีถ้ามันได้ในคลอง ในนายังมีแต่ปลาช่อนลิง ส่วนเหยื่อเรากับปลาแต่ละตัว รุ่นปลาข้าวกินเลย ปลาข้าวกินปูไหม
ไม่
เรียบร้อย เรื่องมันก็ดิน มันก็ยังวิ่งอยู่กระเดียวกระเดียวนะ
อือฮึ
นั่นน่ะ
อะไร
ปลา เดี๋ยวจะใส่ดูเพียงเท่านี้ครับพี่น้องมันจะมืดแล้วครับ เออก็ใส่ตามคลองมาแล้วครับบู๊ เดี๋ยวจะออมคลองไปอีก ไปหากระทมหมดละ อาจจะใส่ไม่หมดครับพี่น้อง จักแปดสิบคันเพราะว่าเหยื่ออยู่ประมาณนั้น รอรุ่นครับคืนนี้ เออเวลากู้ผมจะกู้สายๆหน่อยครับ สายๆแดดเหลืองๆนั่นแหละผมจะกู้เพราะว่าเป็นเหยื่อปู มันไม่ค่อยเปลืองเหยื่อครับ ไป หมายนี่ตัวใหญ่เลยไม่รู้จะกินเหยื่อหรือเปล่ารอรุ่นครับ สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง ดูในคลองก็เงียบเออเหยื่อยังดิ้นอยู่ ข้างหน้านะมีอาการอยู่ อันนี้เหยื่อดิ้นไหมเนี่ย โอ้ยยางหลัดก็เหลวเนาะ ไม่ดิ้นเลย ข้างหน้าเสียง มีอาการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนกบเลยนะลักษณะแบบนี้ กบหรืออาย กบจริงเลย โอ้กบ กบกินปู โอ้โอ้โอ้ ไม่ธรรมดาเลยกบตัวนี้ โอ้ยังใหญ่ โอ้ เอาออกมา โอ้ ตัวถั่ว โอ้ เก็บ <coughs> เกือบหลุด โอ้เกือบหลุด ปอตัวยังใหญ่ เรียบร้อย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สายๆหน่อยแหละ <laughs> มีในคลองด้วย ที่นาด้วย คืนได้กบตัวเดียวครับ นี่ในนาเหยื่อปูก็อยู่เหมือนเดิม โอ้ ป่า อยู่กอเข่า เหยื่อมืด เหยื่อมืดแล้วก็กู้ เออแล้วกัดยางรู้ เออปลาอะไรล่ะ กบหรือเปล่า คืนได้กบตุง ใส่กบคันนี้ เดี่ยงแล้ว กู้เลย อันไหนเดี่ยงเรากู้ คือเด็กกบ คันนี้แหละ ในคลอง อู้เลยปลากินดินี่โอ้โห เหยื่อปู เลยพันกอเข่าอยู่นะ ไม่อยู่ละมั้งสายหย่อนเลย ไม่อยู่ เดี๋ยวไว้ก่อนแดดเหลืองๆค่อยกู้ และหลังจากหาผึ่งมานั่นแหละ อืม นี่ล่ะ โอ้ก็อยู่เหมือนเดิม เอาไว้ก่อน แดดเหลืองๆเนี่ยค่อยว่ากันไหม อันนี้ นี่เหรอ ไอ้ปู มาแล้ว คันนั้นมีอาการต้องช่องน้ำ เมื่อกี้เห็นแมวนี่ครับจะมากินปลาหรือเปล่า โอ้ยตัวอะไรเนาะ โอ้ โอ้ คอเบ็ดมันเฉียบบอกแล้ว บอกแล้วของมันเฉียบ ช่อนหรือเปล่า ดำขึงมือเลยนะ โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็น ลากมา ช่อน เออ ช่อนช่อน สวย นะแต้มที่สอง เฮ้ยทำไมคันโกงๆวะ เอ๊ะ ทำไมคันมันโกงๆโอ้ยปลากิน กินเขียด เออ คันโกงแต่ เออเหลือแต่ซาก อะไรปลาสะบัดดู เออลอยสะบัด โอ้ย ไม่ติด อย่าเขียดในคลอง น้ำไหลช่องน้ำไหล อันนี้ก็ไม่ติด อันนี้เป็นเหยื่อจิ้งหรีด ฮะ อ๋อในคลองเอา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 ยูบยูบยูบ เอายูบ ยูบเอาเอา เอา ในคลองอันนี้เหยื่อเขียด เอา โอ้นอนนอน ลงไป ทะเลเออ โอ้ยกินลึกด้วย โอ้โหปักเงินด้วย เว้ยใส่สวย ฮ่าฮ่าฮ่าไป ขึ้นไป โอ้อ้วนดีครับในคลอง เหยื่อปูยังไม่กินกับช่วงนี้ ต้องหาเขียดหาหวกซะแล้วใส่ในคลองเลย แล้วก็ในนาด้วย ปลายังวิ่งเต็มอยู่เลย เหยื่อปูไม่แตะเลยแตะแต่กบ เดี๋ยวเราจะมากู้อีกทีหนึ่งครับ ตอนนั้นแหละหลังจากหาผึ่ง สวยเลย ปลาช่อน ได้เวลากู้แล้วครับเที่ยงแล้ว หลังจากหาผึ่ง บ่ายแล้วครับ โอ้ เหยื่ออากาศมันร้อน ข้างโคกสาดเลยเหยื่อ เหยื่อปูไม่ค่อยกินเลย โอ้ดูเหยื่อลอยเวิร์ด จะกินอะไร กินลอยเวิร์ดเนาะ เออ ยา ยังไม่ตุยซะด้วยอ่ะปล่อยไปลงน้ำ อากาศร้อนร้อน ฮะ นี่ละ เหมือนเดิม โอ้ เขาสูบน้ำเขาหน้าเด้นี่ น้ำมันบก อันนี้หงายท้องแปลงลาง เออ ล้างท้องก่อน ตายไปแล้ว ตุยไปแล้วอ่ะ โอ้ ดิ้นกันไม่อยากจะดิ้นแล้ว โอ้ หมดแรงแล้ว หาหอยดู หมดแรงแล้วตัวนี้ ลอยดินดู อ่ะ ไม่ได้ปัก โอ้ปูข้างโคก ปูอยู่บนโคก แล้วก็สูบน้ำเขาหน้าครับ ปูยังไม่ตุยเลย แทบจะไม่โดนน้ำเลย อ่ะเดี๋ยวปล่อยปูกัน คงจะได้แค่นี้หรือเปล่า พอแล้วครับพี่น้อง ปลาช่อนสามตัว กบหนึ่งตัวกบใหญ่ เหยื่อปูไม่เข้าท่าแล้วครับพี่น้อง ต้องเหยื่อ เอ่อเขียดครับ ก็จิ้งหรีดเมื่อคืนนี่จับได้ก็ประมาณสามตัวสี่ตัวยังได้ปลาช่อนครับจากที่ตอนเช้า หน้ามันบกครับกลางวัน แต่ยังไม่ถึงฤดูปูเหยื่อปูครับพี่น้อง พอครับ สำหรับคลิปดักเบ็ด เอ่อไม้ไม่ไกลบ้านครับไม้คลองแถวบ้านแต่มันแรงครับ ก็สูบน้ำเขานาพอครับเจอกันคลิปหน้ากับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ